สวัสดีครับข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เรามาพูดถึงความเคลื่อนไหวของก๊วนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและสสจังหวัดพะเยาขณะนี้ยกโขยงย้ายไปอยู่กับพรรคเศรษฐกิจไทยเรียบร้อยแต่ยังมีเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังให้ต้องตามกันต่อเพราะ 21 คน 21 สสที่ถูกขับออกจากพรรคมาพร้อมกันมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยเพียง 18 คนไม่ได้มาตามนัดทั้งหมดขาดไปถึง 3 คนที่ขาดไปคนแรกก็คือเสี่ยเบี้ยวสมศักดิ์พันเกษมสสจังหวัดนครราชสีมาที่มีหนังสือขอให้บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมีมติทบทวนการขับออกตั้งแต่พรรคมีมติออกมาตั้งแต่วันแรกนอกจากนี้ที่ไม่มาอีก2คนเป็นคนที่น่าสนใจที่ไม่มีใครนึกว่าจะแตกทัพไม่มาตามนัดคือสองพ่อลูกตระกูลช่างเหลาคือนายเอกราชช่างเหลาสสบัญชีรายชื่อเพื่อนสีผู้กองนัดในยุทธจักรและนายวัฒนาช่างเหลาสสขอนแก่นลูกชายขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ได้มีกลิ่นออกมาว่าสองพ่อลูกตระกูลช่างเหลาไม่เก็บกระเป๋าตามไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยแต่จะเลยป้ายไปจอดที่อีสานใต้กับพรรคภูมิใจไทยหลังจากที่ลูกชายคนเล็กนายพิทักษ์ชนช่างเหลาโผล่ไปเปิดตัวเป็นสมาชิกป้ายแดงกับพรรคภูมิใจไทยในการประชุมใหญ่สามัญพรรคที่จังหวัดนครราชสีมาและมีคนเห็นนายเอกราชและลูกชายโผล่ไปร่วมรับประทานอาหารที่ฐานบัญชาการใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยที่ซอยรางน้ำบ่อยครั้งตลอดจนการพบปะกับบิ๊กบราเธอร์ของพรรคอีสานใต้ทียิบอีกด้วย เอกราชช่างเหลาออกอาการโลเลไม่ตามก๊วนไปทันทีมีเหตุผลที่พอเข้าใจได้นั่นก็คงเป็นเพราะรู้สึกไม่มั่นใจในความปลอดภัยของตนเองที่มีชนักปักหลังโดยเฉพาะคดีร่วมกันยักยอกและปลอมแปลงเอกสารบัญชีและงบการเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นอันเป็นเท็จที่ตำรวจเคยส่งหมายจับไปยังสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอตัวมาดำเนินคดีมาแล้วคดีนี้มีความสำคัญต่อชีวิตและการเมืองของตระกูลช่างเหลาเป็นอย่างมากหากก้าวพลาดไปก้าวเดียวอาจจะถึงขั้นล่มสลายไปทั้งตระกูลจึงเป็นเรื่องที่เอกราชจะผลีผลามตามพวกเอามันสะใจไม่ได้ การร่วมหัวจมท้ายไปกับธรรมนัสย่อมต้องมีได้มีเสียซึ่งเป็นเรื่องระดับดูออดายเลยทีเดียวสถานการณ์ในขณะนี้เป็นตายได้ทุกย่างก้าวและต่อให้พรรคเศรษฐกิจไทยจะยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่ก็เป็นพรรคหอกข้างแคร่ในสายตาของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอยู่ดีและต่อให้บิ๊กป้อมออกมาการันตีผ่านสื่อว่าพรรคนี้เป็นพรรคของตนเองเช่นเดียวกับพรรคพลังประชารัฐแต่ก็ไม่มีอะไรรับประกันความปลอดภัยตราบใดที่ผู้กองนัทยังถูกบิ๊กตู่หมายหัวว่ากันตามความเป็นจริงแล้วการพ้นชายคาพรรคพลังประชารัฐนั้นเป็นการนำตัวเองเข้าสู่เขตอันตรายกว่าเดิมด้วยซ้ำยิ่งคิดหวังว่าจะใช้วิธีการหนีกดดันหรือต่อรองกับผู้มีอำนาจเพราะเป็นอิสระกว่าบ้านเก่านั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากว่าบิ๊กตู่ไม่ได้หมูอย่างที่คิดและไม่ได้อยู่ในสถานะตั้งรับอย่างเดียวกลับกันตั้งแต่ช่วงต้นปีมาก็เป็นฝ่ายจู่โจมเสียด้วยซ้ำโดยเฉพาะการแต่งตั้งนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขึ้นมาเป็นประธานแก้ไขลอตเตอรี่แพงแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหมซึ่งเรื่องนี้คนในวงการรู้กันดีว่าเป็นปฏิบัติการบิ๊กตู่ต้องการทำลายแหล่งหากินของใครบางคนที่หากหาผลประโยชน์จากลอตเตอรี่ไม่ได้ก็เท่ากับจะขาดกระแสรายได้เดือนละ2งวดไปเป็นเงินจำนวนมหาศาลขณะเดียวกันมีคนออกอาการผวาด้วยซ้ำว่าพรรคเศรษฐกิจไทยจะกลายเป็นกับดักเพื่อฆ่าผู้กองนัททางการเมืองในเมื่อแยกออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วตั้งตนเป็นหอกข้างแคร่ของรัฐบาลก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้กันอีกต่อไปเลยมีคนเตือนตามหลังมาว่าระวังเคล็ดวิชายุบพรรคจะตามมาหลอกหลอนในเร็ววันนี้ในเมื่อคุมยากก็ไม่จำเป็นจะต้องเก็บเอาไว้ให้เป็นที่รกหูรกตาตัดสิทธิ์ทางการเมืองออกไปให้พ้นวงโคจรตามแนวถนัดที่ใช้กำจัดศัตรูในจังหวะที่เอกราชช่างเหลาต้องคิดให้หนักเพราะคดีที่ตัวเองเผชิญหนักหนาสาหัสอัตราโทษสูงกลัวจะถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่สสอีกทั้งกลัวจะโดนลากเข้าสู่สังเตการขยับไปอยู่พรรคภูมิใจไทยอาจจะปลอดภัยกว่าในฐานะที่ยังเป็นพรรคที่ยืนอยู่ฝั่งบิ๊กตู่ ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News One วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ